เอาเลยแม่บ้านอย่าย่านแต่ผัวมาดา ไม่มีปัญหา เรามาสนุกให้พอ เป็นเมียต้องเก่งมาแซงกันดื่มที่กี ดื่มแล้วเป็นคนดีไม่ใช่จะหนีมาลามาลอยดื่มแล้วก็ให้ไกลสตับขน้อยเพื่อนฟูงเอาอาป้าลุงเพื่อนฝูงอย่าไปเสนอใจ แม่บ้านตัวอย่างอย่ามาให้ผิดใจใครการงานก็ทำกันได้หมู่แล้วเลิกไป เฮือนใครเฮือนมัน เอาเลยเพื่อนหลายเดือนมีเถื่อเอาเลยเพื่อนหลายเดือนมีเถื่อบ่ได้น่าก็เสือไทยบ้านผู้ใดเมาแล้วได้เต้นใส่สังกองเอาทำนองลำแคนอาศัยแค้นน้ำสวงสู้สาวซิ่งเพื่อสะเตียงเต้นใส่สู้สาวซิ่งเพื่อสะเตียงเต้นใส่แต่ว่าผู้เฒ่าละมาก่อนใส่กัน โอ้ยานั้นจะร้องเพลงกล่อมทาแป้งหอมกินเหล้าซึ้งๆดื่มไม่ลืมไปเลยความทุกข์ความสุขบ่มีโรคบ่มีห่อไทย ลูกเข้ามากวนอย่าให้เงินบาทเอาแบงค์ร้อยฟาดให้มันหนีไป หัวเอาไว้ทางหนึ่งที่หึงเอาไว้ในใจ คอยว่ามีไอ มีแต่ดีกรี มาเต็มที่จนมีบ่เกี่ยวมีลูกเดียวอันนี้เป็นดีสังมันซึ่งมูนั้นให้ยืนอยู่เฉยๆอย่ามาหัวสะเลยไอ้หมู่คนลืมบ้าน โอ้ยหมู่ คน น้อลืมบ้าน
พี่น้องเอ๋ย สำรวยเศรษฐีเฒ่าเล่าก็คือสงสัย เมียมีใจน้ำโตบอนอในตอนนี้ หรือจะค่อยหลบหลีมีใจให้ผู้บ่าว ขั้นคือไทยบ้านเบาเสียวหนาไปเสื่องใส บัดนี้ พักครอบครัวนี้ไว้สากรคนฟัง อันนี้จังของคนบ่แน่นอนคือเว้า หลายปีย้ายข้าเมาอยู่คนเดียวเกินลมป่วย ขึ้นหอดหลานผู้น้อย ไปส่วนผู้หังมี ฉากนี้ พบกับย้ายข้าเมาได้เลยครับ
หลายปีมาตั้งแต่เอาหลานน้อย ได้ไปไอ้ทานไว้น้ำเพิ่น ทานเศรษฐีผู้มีเงิน หลายปีเดือนผ่านพ้น คงได้อยู่สบาย แต่ว่าน้องเลยอายบ่เห็น ตาขันมา หา หรือหากลืมทางยายผู้ทุกข์จนอยู่ทางนี้ นานหลายปีบ่เห็นนาง หลายวันมา ถามไทย บุญธรรมเอ้ยหูบ่หนอหูว่าแม่นี่ป่วยไข้ หลายมือบ่สวงเศร้า เงินซื้อยาซื้อข้าวสิใส่ใจ บ่เหลือลอง เงินค่าหมอบ่มีเลยเฮ็ดจังใดบ่มีใด มาเหลือใจเด้น้อง จากสิไปหาหมอ เงินนั่นบ่ข้างเคย ลาคิดไปเห็นตั้งแต่นา บุญธรรม เท้าสิเพิงเพิง ผู้ฟัง ปี
ว่าจังไหนอีแม่
โอ้ย แม่หนาว
เจ้าหนาวแห้งบ่แม่
แม่บ่สบายละ อย่าพาลาเฮายังบ่
เดี๋ยวข่อยสิขึ้นไปเบิ่งให้ จะถ่ายอยู่นี่จะข้าวเด้อแม่เด้อ
หิวน้ำมา เอ้
จ้า
นางลูก โอ้ยลูกหลานก็จักไปจังใดได้อยู่ดีกินดีมีสุขละคือบ่มาถามข่าวถามข้าวแม่แน่เนาะลูกเอ้ย แม่สิตายมืออื่นมือฮื้อนี่ก็บ่ฮู้
อีแม่
บักลาคือบ่มาหาแม่บักลาเอ้ยอีหยังล่ะปี
อีแม่ อย่าเบิดแล้ว อย่าบ่ยังจักเม็ด
โอ้ยแม่อยากกินน้ำ
เอากินน้ำสิแม่ถ่าจะเข้ากันเด้อ
ปวดเอ๊ะเจ็บแต่เด้ เงินสิซื้อหวานซื้อยาก็บ่มีข้าวสารก็เบิดอีนาง
เบิดสุบาทแล้วแม่ค่อยๆกินเด้อแม่ จะเป็นจังไดล่ะแม่
ปวดไปเบิดน้ำตนน้ำโตปี บอกบุญธรรมมีคำลากับมีเงินมีทองกับบ่มายื้อยามถามข้าวแม่นี่เนาะ เอาจังสี่ปี
เอาจังไดล่ะแม่
เฮาออกหาขอทานกับบ่ได้แม่ไปบ่ได้บ่มีเหือมีแห้ง
แม่นแม่
คือเอาจังสี่แม่ว่า ไปหาบุญธรรมคำลาไปหาขอข้าวปลาอาหาร ข้าวสารแนวกินแนวอยากมากักตุนไว้ ใจจริงแล้วแม่ก็บ่อยากไปรบกวน บักลาดอกตั้งแต่ว่าเฮาบ่มีทางรักษาบ่มีทางสิซอยเหลือเจ้าของในไปลาไปพายุงแม่ไปเด้อลูกเอ้ย
ไปข้าสั่นขอยสิพาเจ้าไปแม่
ผู้ฟังเอ้ยสังขารนับมือแยง ร่างกายแก่สารการ ยังหากินขอทานส่วนแรงเศร้า ลูกคำเอ้ยชีวิตเฮามันแย่ง คือสวรรค์เพิ่นปั้นแต่ง โอ้กูเอ้ยคือจังพมกันแก่งแรงเศร้าได้แต่ทน มีความทุกข์บ่พ้นมีความมนบ่มีหา ฮอดมือตายก็ยังมีตั้งแต่ความมองซ้ำ คือจังกำน้ำคัน พ่อปั่นเวรน้ำทัน น้ำหนาวน้ำจง ลาถูกบ่มีคันมีนอ่อง มาลอยล่องอยู่ผู้เดียว พี่น้องเอ้ย ไปปีไปคอยย่างไปอีหลา พยุงแม่ไปลูก
ค่อยๆย่างแม่
พี่น้องเอ๋ย ยายคำเม่าป่วยไข้ได้คิดต่อทางหลาน หวังเพิ่งผ้าอาศัยจังสิไปจาเว้า ความหวังยายคำเม่าสิสมใจน้ำหลานบอ สาวสำเริงสิมาต่อหลังได้ผัวอยู่ซอนสิเป็นแท้จังใด ฉากนี้พ บกับสำเริงได้เลยครับ
สาวสำเริงผู้หู ได้มาอยู่น้ำผัว ทั้งเวียกงานการครัว พ่อผัวดูแลสิน บ่เคยแปรเคยเปลี่ยน บ่เคยลืมนิสัยเก่า ผู้ฟังเอ้ย แม้นว่าผัวขี้เหล้า แรงเศร้าได้คอยทน บุญทำมวลจนจน น้ำหมูบ่หัวซา เอาสุราแทนเมีย สู่วันบ่ไหวเว้น กินเมามาแล้วหาเล่น การพนันดอกขันต่อ บ่เก่งใจทางพอผู้บุญหลายผู้เลี้ยงบุญทำไว้ได้แต่เตือน ไอ้บุญทำขบเพื่อนผู้พาลองพาเสีย บ่สนใจน้ำเมีย ผู้นั่งคอยอยู่ทางบ้าน เรื่องการงานบ่เคยต่อย เมาสวอยเศร้าหอดคำยามเฮาบอกพันดาซ้ำ เป็นกรรมแท้ อีแม่เอ้ยนี่นอ สำเริงเอาผัวซ้อนนอนเคียงได้ปีกว่า พอน้ำตาอยากย่อยแรงเศร้าได้แต่เหงา อ้ายบุญธรรมกินแต่เหล่า เศร้าคำเมายำเป ไปห้าเฮ่น้ำข้นมูเขาย่อยอง เอาเงินท่องไปเล่นการพนันบ่หยุดย่อน หลงคำค้นเขายองเขานั่นหาอ้อยกิน ตั้งแต่สำเริงแต่งการแต่งงานมาอยู่น้ำอายบุญธรรม บ่มีมือได้ที่สำเริงสิมีความสุขเลย สุมือสุมืออายบุญธรรมนี่กินแต่เหล่าเมาแต่ยากลับมาบ้านกลับมาซอง คอยจะเม่นเปิดเม่นนายแล้วคักนี่
จมอย่างละเอ้ย
ใหญ่น่ะ จมให้อาย บุญธรรมนี่พี่อายของโตนั่นล่ะสุมือสุเว้น
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0% นนอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิด ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่
กินแต่เหล่าเมาแต่ยากลับมาใหญ่ละเมื่อยคักเมื่อยแน่แล้วนี่
จมอีกแล้ว จมอีกแล้ว
จมตัว กินแต่เหล่ามาสุมือสิบ่ให้ใหญ่จมได้จังไหน
มือนี้ท่านเมื่อบ้านอีกยุบย่ายคอย
บ่ไปตั้งแต่มือขึ้นนี่บ่ท่านกลับมาเลยจนเช้าป่านนี้
ปาดอีโถ
โตสิให้ใหญ่ว่าจังใด
บักพี่อ้ายคอยนี่มันไปทางไหนเดี๋ยวนี้มือนี้
ใหญ่ละเมื่อยละ
สำเริง
เป็นนาย
เปิดละเซ็ง
สำเริง
นั่น
มันตายแม่งซะเลยว่าอีปอบทันใส่มันนี่วะฮะ
ว่าเป็นเสียงมันตีนั่น
แม่นละเอ้ยแม่นละเอ้ยผัวเจ้า
โอ้ ให้แค่นี้มันไปตายกันเบิดแล้วบ่เฮ้ยจะได้ฮะ
สิแม่นแม่นล่ะ เสียงนี่เสียงเดียวเสียงเมาเมาเสียงเมาไม้มานี่ อยู่ทางใดล่ะ เมามาอีกแล้วเมามาสู่มือสู่เว้นเลยเจ้านี่
อาเตโถเมามันสิเป็นอย่างนี้เนี่ย
ข่อยคือเปิดขึ้นนายเจ้าคักแท้
ระดับเศษ ลูกเศรษฐีบุญหลายสิกินหยังเบิด
เศรษฐี เศรษฐีนี่
ในทุกร้านค้าในของเขตประเทศนี่สิกินหยังก็ได้
เอาเงินไปผ่านสู่มือสู่เว้นเลย นี่ลงเฮียนข่อยไปนะข่อยจะเป็นเปิดเจ้าคักแน่ ไปเลยเจ้าสิไปทางใดนี่
ป้าที่โถ
หยุดนะอย่าเข้ามาใกล้ข่อยนะ
มึงเป็นแม่หรือเป็นเมียกูฮะ
กูสิเป็นทั้งแม่ทั้งเมียมึงละมือนี่
แทนที่ ผัวเมาเหล้าเมายามาแทนที่สิหาเขาหาน้ำท่ามป่าเซ็ตต้นเซ็ตตัวให้ผัวสันตัว
หายังไปหากินเอง อยากกินเจ้าไปหากินเองเลยข่อยบ่หาให้กินขันเจ้าสิเมาจังสีสุมือ
ปาด
หนีไปไกลๆข่อยเลย
ฮะ มึงบอกไงมึงขึ้นเสียงกับกูสิฮะมึงขึ้นเสียงกับกูสิเมียฮะ
สิขึ้นเสียงนี่ล่ะ อ๋อนี่เจ้าอย่ามาข่อยนะไปเลย
มาลามา
เจ้าสิไปใส่ไปเลย
เจ้ามานี่พี่จังเสียงคนเว้ากันแซวๆมันเขาเห็ดอีหยังกัน
อายเจ้ามานี่ หนีนะ อย่ามานะ
บุญธรรม
ปาดที่ตัวฮะ
หยุดนะหยุดนะ
บุญธรรมเอ้
หยุดนะ
ย มาเอาเมแน่ลูกละ
เสียงไผ่ล้อมาเนาะ
สู้นะข่อยสู้นะมือนี่ข่อยเลี้ยอดแล้ว
แม่หนาว บุญธรรม
หยุดเลย
บุญธรรมอยู่บ่บุกละ
เสียงไผ่เราเอื้อยอยู่หน้าบ้าน
มาเอายายแน่ลูก
เสียงไผ่ฮะ
ยายมาหา
ทำเรื่องเสียงไผ่ไปเบิ่งดู
ศูนย์ไหนผัวอยู่นี่ หาอยู่นี่ละเอื้อยเดี๋ยวข่อยสิไปเบิ่งผู้ใดมันอยู่หน้าบ้าน
มาจะได้มาย่ามคนผิดกันกูกำลังตึงๆว่าสิพักผ่อนเนี่ยจังหน่อยวะฮะ
ไปเบิ่งดู
โอ้ หนาว
ไปอยู่พุ่นเลยเจ้า
เอาอีแม่ตัวนี้
เอาอีนาง
สวัสดีจ้าแม่
ตายพามีความสุขสลูกเอ้ย
เอาเอื้อย แม่พี่ไอ้ตัวนี้
ว่าจังใดล่ะ ยายเป็นไผ
เอา บุญธรรมเอาเมียละบอกคือว่าพี่ไอาย
เอาแล้วจ้า
ยายเป็นไผจ้า
สบายดีจากคุณนาย
เอาลูกไผ่เจ้าตัวแม่
แม่ เจ้าอย่าไหวข่อย สวัสดี
ลูกเมียบักบุญธรรมบ่ลูก
แม่น
โอ้ยอีหลา คุณหลายสายเงาเนาะลูกเอ้ยมาเป็นหลานไผ่เม
บ่เคยเห็นเจ้าจักเทีย
อีหลาเป็น บักบุญธรรมอยู่ใสมันคือบ่มาหายายบอกยายมันบอกมันว่ายายมาหาโอ้ยจะเป็นแม่ดีอกดีใจ
อีหล่ะ ไปบอกพี่อายโตบ่อยากเว้าน้ำมันเลยนี่
อย่างอะลูกมาคือเว้ากันจังสัน
ไปเอิ้นพี่อ้ายสู
แม่ เจ้าก็อย่าว่าข่อย
พี่อ้ายพี่อ้าย
เราเมามาสุมือโลดข่อยบ่อยากเว้าหยังน้ำเล่าแล้วเดี๋ยวนี้
คนมาหา
ไปบอกมันมาหาแม่เบิ่งก่อนดู
ผู้ใดมาเดี๋ยวนี้ฮะ
ห่วยผู้ใดมาก็ไปเบิ่งสั่นเป็นหยังล่ะ
แม่ก็บ่สำบายคือกัน
โอ้ยโอ้โหบอกกูกำลังเมาอยู่ว่าสิพักผ่อนจังหน่อยนี่ฮะ
บุญธรรม โอ้ยบักลา
เฮ้ ไผมาจะไหนฮะ
โอ้ยลูกเอ้ย มาหาแม่ลูกมาแม่ขึ้นหอหลายโอ้ย
เจ้าเป็นไผยายฮะ
แม่เจ้าตัวพี่อ้าย
เจ้าเป็นจังไหนคือมาแอบอ้างหูจักข่อยฮะ
บักลา
สำลัง
หยุดนะเจ้า
เจ้าเปิดให้มาจะไหนนี่คนจะไหนมาจะไหนนี่ขอท่าทางไหนมานี่ฮะ
เมาแห้งจนจือแม่บ่ได้บ่ทำยายก็เมา
แล้วว่าเป็นแม่ของเจ้านี่แม่ของเจ้า เจ้าคือสิเว้าจังซั่น
แม่ใหญ่บักลานั่นเด้บักลาเมาหลายบ่ลูกหูตาลายจือแม่บ่ได้สมอ
อย่ามาบอกจังสี่ยาย ข่อยบ่เคยมียายข่อยในโลกเศรษฐีบนหลายเจ้าไม่แอบอ้างยังไงเหรอ เจ้าเป็นไผ
เดี๋ยวนี้เจ้า
บุญธรรมเป็นหยังคือเบากับแม่จังสัน
ฮะ ขอทานทางไหนมานี่ปล่อยเขามาจากไหนสามเรื่อง
หยุดเลยบ่ต้องมาตีหน้าข่อยเลย
ลูกก็เก่ากับแม่จังสันละลูก แม่เจ้าแม่ยังสงสารมาหาเป็นหยังคือเบากับแม่
โอ้ยแม่เอ้ย ซื้อว่าคนสนานบาง มองเห็นยายมา บ่มีใดนอถามข่าว
บักหลาคือเบากับแม่จังสันลูก
บ่มีใจเอื้ออาวบุญคุณยายทอฟ้าเหมือนหน้าบ่เอ่ยถึง บ่เห็นความลึกซึ้งข้าวน้อยอ่อนจอจ
คือเบาจังสันละนาง
ี ยายนั่นน้อง บ่ให้มีราคีส่งเรียนเขียนใด บัดยามยายได้เบิดทางไปบ่แกงซอง บ่เห็นความถูกต้องขันแยงหน้าว่านายลาย เสื้อผ้าผืนเก่าหาย
เก่าตัวแม่บ่มีเงินซื้อ
ตีนกะกำมือกะมอง ผมอยากอายคนมองสิแบ่งเป็นดอกคนสัน
บักหลาคือว่าจังสันลูกว่าได้โตนแม่บ่ลูก
ผมเป็นคนมีขัน บ่เคยหูจักกันอย่ามาเว้าอย่ามาลวง อย่ามาถามอย่ามาห่วง ให้เจ้าหนีลงจากบ้าน อย่ามาด้านและนั่ง
เอ้ย
เจ้าคือ
อ
เฮ็ดจังซี่
บักหลาเฮ็ดแม่หยังล่ะลูก
เจ้าเป็นไผ่เหรอเจ้าสิมาแอบอ้างจะไหนพวก18มงกุฎได้เนี่ย
เจ้าสิปฏิเสธได้จังได
ทำเรื่อง มาพี่
ฮะเจ้าสิปฏิเสธจังไดเจ้าอย่าเฮ็ดเอื้อยข่อย
ปล่อยให้มาจังไหนปล่อยให้มาจังไหนเนี่ยเหรอ
แม่ของเจ้าแท้ๆเป็นหยังเจ้าคือเป็นคนอย่างสี่ข่อยหูสันดานเจ้าเลยมือนี่เป็นหยังเจ้าคือเป็นคนแบบนี้
อาติโท สมองของมึงนี่นะ
หยุดนะ
หัวของมึงนี่บ่เคยคิดเห็นเลยมึงยังอ่อนหัด นี่มันพวก 18 มงกุฎ
เอาแม่ของเจ้าแม่
มันสิมาคือมือขอใดบ่ใดเฮ้พวกขอท่านขี่สอหาขอตามตลาด
เจ้าใหญ่เกิดได้ใหญ่มากก็ย้อนขอท่านนี่เป็นหยังเจ้าคือเป็นคนอย่างสี่ข่อยคือสู้ให้เจ้าค่ะแท้หนีไกลๆข่อยแน่เปียงนี่
เรียกมาสั่งสองเรื่องเมียแต่ขอ
แม่
เจ้าอย่าไปถือสาเราเด้อ
ละพ่อปานฟ้าผ้าเปียง แตกเป็นเสียงใน หัวใจ บุญธรรม ฟ้าอยู่มันดักไอ้โตมันนอนดาเจ้า
อ๋อที่โทจะได้จะหารแอบอ้างเหรอ
เศร้าเดี๋ยวนี้เลยเศร้าเดี๋ยวนี้เลยเจ้าเศร้าเดี๋ยวนี้เลยเจ้าสิไปใส่เจ้าไป
ไปเลย ลงจากบ้านกูไปนะ ปล่อยเขามาจากไหนเนี่ยเหรอ คนมาจากไหนมาจากไหน
ลูกสั่งมาเจอเว้าน้ำยายผู้เคยเบิด
โอ้ยคือจังไหนคือจังไหนเหรอ บักบุญธรรมมันเป็นไผ
บักตั้มมันก็เอาจังสันละพี
เป็นจังไหนคือหันมาแอบอ้างเหรอ
่
เอาออกไปมันสิตายใส่เฮือนเฮาไหนสำเริง
หยุดนะเจ้าน่ะเจ้าหยุดเดี๋ยวนี้เลย
ไปเลย
บุญธรรมเอ้ย จากกันมา บ่ดันนี่เอิง สิจำบ่ได้ใจเจ้ามันสั่งเป็นตัวก็อยู่
มึงกับเบิ่งน้ำหน้าของมึงที่เถ่าเหรอ
หยุดนะ
มึงเป็นไผน้ำหน้าของมึงเป็นไผ
เดี๋ยวนี้ ข่อยบอกให้เจ้าหยุด
มึงจะไหนจะหานเขามาเฮ้ย
เจ้ามาแล้วเจ้าเป็นจังซี่
เออ
เจ็บในละทำ ไม่มีเจ็บแม่
เบิ่งสารรูปของมึงนะ
ลาแม่ผู้พาวิ่งเต้น หลายปีผ่านขอท่านกิน โอ้กูเอ้ยพ่อได้ยินคำเอ่ยคิดจะไอ้มันลืม
อ่อนเหรอ มึงอ่อนบ่มึงอ่อนเอาสันแขนกูบ่เออ
เจ้าหยุดเดี๋ยวนี้บอกให้เจ้าหยุดเดี๋ยวนี้
ไม่เจ็บ
อ่อนเอาสันแขนกูดิ
แม่เจ็บท้อง
ตัวจะมาได้นี่แม่
ละแม่เพียงพบปานเกล
มาพี่สำเริงอย่าไปบอกกับคนจังสัน
เอาที่อ้าย
เป็นตา
ข่อยพี่อ้าย
สองลูก
มาพี่ มันเป็นคนจังไหนฮะ มึงรู้จักมันเหรอ
บางครั้งมันก็เป็นอย่างนี้
ฮะ
บุญทำไม ถึงยามเจ็บยามป่วย ถึงยามเจ็บยามป่วยแม่ก็จมหอบอุ้มเอาเจ้าเข้าใส่
ป้าทีโถ มือไหนมึงอุ้มกูฮะอีเท่ามือไหนมึงอุ้มกู มึงมาอ่างแนวไหนฮะ
เรื่องป่านนี้เดี๋ยวนี้
ก็ลูกห่วงก็ลูกยื้อแม่บ่ได้ ก็อย่าค่ะอย่าตีแม่ต้องทำ ลูกจื้อแม่บ่ได้
เจ้าน่ะสมองเลอะเลื่อนแล้ว ไอ้ลงไปจากเฮือนกูสมองเลอะเลื่อนบ่เหรอมันสิมาตายใส่เฮือนกูเด้เหรอ
เจ้าอยากอายผู้อยากอายคน
ป่วยหลายสมองเลอะเลื่อนบ่
แม่ก็ต้องขอโทษ
กระเบื้องในเตี้ยศักดิ์ศรีของเขาเป็นไผ่นี่เหรอ
แม่ขอโทษหลาย
ขอโทษยังเหรอ
จะไปเลย
ไหว้พระบ่ไหว้ยังไหว้เอาตีนกูติเหรอ
ไปไกลๆเลยเจ้าน่ะ เจ้าส่วนสมาเลยข่อยบ่คิดว่าเจ้าจะเป็นคนอย่างนี้มื้อนี้ข่อยพูดตาแท้ของเจ้าแล้วว่าเจ้าเป็นคนแบบไหน
มาพี่ อย่าไป ปัญญาอ่อนปะนั่น
นี่
มาดิ มาพี่
เจ้าสมัยเห็นไรข่อยแห้งมันไปได้แล้วใจแห้งให้ จะมาเก่งเอาแทบใหญ่มันเป็นจังไหน
ป้าติโตอีสร้างไงแกล้งแห้งตีฮะ
บ่ต้องมาอยู่เนี่ย
ปัดเถอะ
ยายดอกลูก
แม่เจ้าของแท้
ต้องมาหัวซายายดอก
กูกำลังตึงๆอยู่นี่โอ้มารบกวนเวลากูสิบรรทม
ไปอยู่น้ำบักบุญน้ำไปอยู่น้ำ
โอ้
มารบกวน
ลูกน้ำผัว
ข่อยเห็นแล้ว
เวลากูสินอนพักผ่อนเลย
บ่ต้องเอาใจใส่
ว่าเราเป็นคนแบบนี้
อย่าไปถือเลยแม่
แม่ ฉันจะบ่มีเงินจะเอาเงินของสำเริงไปหาหมอเด้อแม่เด้อ
บ่ต้องดอกคุณนายบ่ต้องดอกอีหลา
แม่ แม่
เมื่อบ้านคือกันจังซั่น ขอบคุณขอบคุณหลายๆ
เอาเงินเด้อแม่เด้อ
อีหลาบ่รังเกียจเดียฉันยาย ให้อีหลาอยู่ดีมีแรงนะลูกเอ้ย
ใส่เงิน เอามาดิมาให้กูซื้อเรากินดีกว่า
ตรงนี้ไป
ไป
แม่
ให้เจ้าลงจากหนีจากเฮือนค่อยไปเด้อ
เหลือ
มันสิมาตายใส่เฮือนใส่ซ่านกูมันสิยาก
แห้งแม่เจ้า
มาทางไหนไปทางนั้น
สิ้นกีบบาปเอาดำเอ๋ย โอ้ยบ่เคยเอา ตบต่อยที่ตังอด
เว้าน้ำพวกนี้บ่ได้อารมณ์เสียวะ
ยามกินแม่ปอน ยาม แม่กม
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0% นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่